สักตัวหนึ่งสะดวก การตัดเย็บไม่ยุ่งยาก ตอนแรกๆหาได้มาใหม่ๆก็ ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าจะคล่องขึ้นแล้ว หมุนเข็มปักลงไปก่อน เย็บง่าย เราเป็นพ่อบ้านเราก็เย็บได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแม่บ้าน มีติดไว้บ้านสักตัวหนึ่งสะดวก นี่ปลอกหมอนนี่เกือบจะทิ้งแล้วนะ นี่ดีที่นึกได้ว่ามีจักรอยู่ตัวหนึ่ง เนี่ยราคาก็ไม่แพงกระทัดรัดเล็กๆใช้สนุก